วันนี้มารีวิว รถดับเพลิงนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเล่นนะคะ
อันนี้รถดับเพลิงเหรอคะทำอะไรได้บ้างโอ
นี่
้
ถอดสายได้
เอาบันไดขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เติมน้ำได้เหรอครับ
หมุนได้
หมุนได้เติมน้ำได้
เปิดได้
ฉีดน้ำได้หรือเปล่านะไหนกลวยมันนะครับ เขาแถมกลวยมาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะเอาน้ำมาเติมใช่ไหมครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวจะลองเติมน้ำดูก่อน ตรงนี้มันมีอะไรนะที่เปิดจุก
เปิดจุก
แล้วก็ใส่กลวยเข้าไป แล้วก็เติมน้ำใช่ไหมครับ
อึ๊บ ใช่
โอเคเดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ
น้ำเจอแล้วเดี๋ยวเราจะปั๊มน้ำกัน
ตรงไหนตรงปั๊มน้ำเอ่ย
นี่
กดปั๊มบ่อยๆ โอ้ยมันฉีดได้จริงๆเหรอไหนดูสิ โอ้
มันก็จะพังจริงอ่ะ
เอาละไหนลองดึงสิลูก ดึงสายออกมา ดึงสายขึ้นมา ไหนดึงได้ไหมเอ่ยถอดออกมาได้ไหมครับ
ได้
ถอดได้ไหม
แบบนี้